ครับก่อนที่เราจะพูดถึงการทำงานของโปรแกรมตัวนี้นะครับ <coughs> ผมขอให้ ผู้เรียนเนี่ยนะครับลอง นึกถึง concept ของการทำงานของโปรแกรม Macromedia Flash กันก่อน นะครับโปรแกรม Flash เนี่ยนะครับอันดับแรกมุมมองของผู้ใช้งานเนี่ยนะครับ ให้เรามอง ไอตัวงานที่เราจะทำขึ้นมาเนี่ยนะครับให้เป็นหนังหนึ่งเรื่อง นะครับแต่หนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถจะควบคุมแล้วก็โต้ตอบกับกับผู้ชมได้ นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเปรียบเป็นหนังหนึ่งเรื่องเนี่ยนะครับ Object หรือวัตถุต่างๆเราก็จะพูดถึงเป็น ตัวละครหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็ ผู้กำกับ ก็จะหมายถึง คนที่ ทำงานตรงนี้อยู่นะครับก็คือผู้ใช้งานนั่นเอง นะครับเปรียบเป็นเหมือนผู้กำกับเพราะฉะนั้นผู้กำกับเนี่ยสามารถที่จะควบคุมได้ว่าตัวละครตัวนี้จะโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่ โผล่ขึ้นมาและให้โผล่ขึ้นมาในลักษณะไหนมีสีอะไร นะครับความเข้มความจางเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นผมขอยกตัวอย่างขึ้นมาหนึ่งตัวก่อนละกันนะครับตอนนี้ผมขอเป็น Object ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ นะครับแล้วก็อาจจะมีตัวหนังสือขึ้นมาหนึ่งตัว นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามี Object สองตัวหรือว่ามีตัวละครอยู่สองตัว นะครับผมต้องการที่จะทำให้ ตัวละครสองตัวนี้มีการขยับมีการเคลื่อนไหว นะครับโดยที่จะเริ่มจากอพอเปิดหนังขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะให้ตัวบล็อก สีเขียวเนี่ยนะครับ ย่อเล็กที่สุดก่อนนะครับแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราจะให้ ตัวละครที่เป็นตัวหนังสือวิ่งเข้ามาอยู่หยุดอยู่ตรงกลางของ Object ของเราไอ้ตัวนี้ของหนังของเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะมีวิธีขั้นตอนการทำงานนะครับ ผู้กำกับก็ต้องทราบก่อนว่า หนังของเราเนี่ยเราจะ ทำหน้าต่างมายังไงเราต้องคิดก่อน นะครับจากนั้นวิธีการทำจะทำยังไงเราค่อยว่าอีกทีหนึ่ง นะครับ เมื่อตอนนี้ผมวาง concept ของหนังตอนนี้ออกแล้วนะครับผมก็เริ่มทำละนะครับ อันดับแรกผมคัดขึ้นมานะครับแล้วก็เอาวางไว้อีกที่หนึ่งก่อนนะครับ นะครับแล้วก็ ผมขอเป็นสัก สามวินาทีนะครับ นะครับสามวินาที นะครับโดยอาจจะจัดให้มัน อยู่ตรงกลางของ ของหนังของเรานะครับของมูฟวี่ทั้งหมดของเรา นะครับ แล้วก็ จะย่อให้เล็กลงนะครับ โอ้โทษทีครับ นะครับย่อให้เล็กลง นะครับตอนเริ่มต้นนะครับ ตอนสุดท้ายผมขยายใหญ่ขึ้น นะครับ แล้วก็ ไอ้ object ตัวหนังสือของเราเนี่ยนะครับ object ตัวหนังสือของเราตรงนี้นะฮะ ผมก็จะทำให้มันวิ่งเข้าตรงกลางอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ นะโดยที่ ผมจะให้เขาเริ่มวิ่งเมื่อหมด วินาทีแรกนะครับพอผ่านไปหนึ่งวินาทีเขาจะเริ่มวิ่งไปละ นะครับ โดย เวลาเริ่มวิ่งเนี่ยนะครับผมจะให้ เขาเนี่ยนะครับ จางๆก่อน นะครับจางๆก่อน เมื่อเวลาผ่านไป หนึ่งวินาทีนะครับ ผมก็จะให้เขาวิ่งมาถึง ตำแหน่งตรงกลางนะครับ ของ movie ของเรา นะครับแล้วก็ให้ ให้เข้มขึ้น นะครับแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นด้วย เห็นไหมครับเมื่อเราสามารถที่จะทดสอบ การทำงานของ Movie ของเราได้ นะครับอย่างนี้เป็นต้น นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ concept การทำงานของโปรแกรม Macromedia Flash นะครับ นะครับขอเน้นย้ำอีกทีนึงก็คือว่า ผู้ที่จะทำงานเนี่ยนะครับให้มองงานของเราหนึ่งชิ้นเนี่ยเป็น Movie หรือว่าเป็นหนังหนึ่งเรื่องที่เราสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นผู้กำกับเนี่ยต้องรู้ก่อนว่า หนังเนี่ยเราจะสร้างอะไรขึ้นมาบ้าง นะครับ จะมีบทยังไง นะณเวลาไหน ควรจะมีอะไรขึ้นมาจะมีตัวละครตัวไหนขึ้นมาโลดแล่นอยู่บ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ แล้วเราค่อยพูดถึงว่า วิธีการทำงานของเราเนี่ยจะเป็นยังไงก็อีกทีหนึ่ง นะครับเราค่อยว่าอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น คนที่เพิ่งเริ่มศึกษาเนี่ยนะครับให้มองงาน แฟ ให้เป็นลักษณะอย่างนี้ไปก่อน นะครับ แล้วเราจะสามารถที่จะเข้าใจการทำงานของโปรแกรมตัวนี้ได้ดียิ่งขึ้น นะครับ เพราะถ้าเราสังเกตเนี่ยนะครับว่าโปรแกรมตัวนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับ โปรแกรม พื้นฐานพื้นฐานที่เราเคยใช้งานกัน ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Microsoft Word นะครับ แม้แต่โปรแกรมทำ Presentation อย่าง PowerPoint นะครับ โปรแกรมนี้จะ การทำงานจะแตกต่างกันมากเลยทีเดียว นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยมาพูดถึง concept การทำงานตรงนี้กันก่อน นะครับ เดี๋ยวผมจะลองรันโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาให้ดู นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ